เอานะครับก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับผมช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำการรีวิวลูกกระสุนนะครับว่า ที่ผมติดปืนนะครับ ที่ใช้ติดปืน อ่า เพราะว่าบางทีผมไม่รู้ว่ากล้องกล้องมันมองเห็นนะครับ เพราะว่าผมตั้งเป็น ศูนย์จุดห้า แล้ว เดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมก็จะมาทำความสะอาดของปืนซิก พี สามหกห้า ให้เห็นนะครับ คลิปนี้ก็จะมา รีวิวในส่วนของลูกกระสุนที่เรา จะนำมาติดปืนนะครับ อ่า ว่าลูกกระสุนที่ผมใช้มีอะไรบ้าง ผมเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ คลิปนั้นโดนลบออกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำให้ เอฟ ซี ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะ ตัดภาพกล้องมาที่ใกล้ๆนะครับ จะได้มองเห็นนะครับ นะครับ โอเคน้องก็ตัดภาพมาที่ ลูกกระสุนเนี่ยนะครับ อ่า ลูกกระสุนที่ใช้ก็จะมีของ Bullet นะครับ Bullet แล้วก็ลูก ลูกปลอกสแตนเลสหรือว่าปลอกนิกเกิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกซ้อมนะครับ อ่า นี่ลูกซ้อมหัวตะกั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกต่างๆนะครับนี่อันนี้ลูกกระสุนที่น้องใช้ติดปืนนะครับ อ่า ก่อนอื่นเนี่ยพี่ๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ บางบางลูกนะครับ บางลูกก็จะไม่เคยเห็น เดี๋ยวน้องจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลูกซ้อมนะครับ อ่า อธิบาย ลูกแรกก่อนครับ อ่า ลูกกระสุนเดิมๆ ลูกกระสุนเดิมๆคือเป็นลูกกระสุนของ นี่นะครับ อ่า เป็นกระสุนซ้อมนะครับ กระสุนซ้อมหัวเคลือบ อ่า หัวเคลือบของบูลเลตนะครับ อ่า อันนี้น้องก็ได้ทำการนะครับ ได้ทำการ แต่งนะครับ หรือว่าไอ้ modify นะครับ modify เอ่อให้กระสุนซ้อมธรรมดาให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ ให้มีประสิทธิภาพสามารถ ทำลายเป้าหมาย อ่าทำลายเป้าหมาย หรือว่าหยุดยั้งเป้าหมาย เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหัวแฉก อันนี้ก็คือสี่แฉกนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่แฉก แต่ต้องให้ให้กล้องจับนะครับ ให้ดูใกล้ๆนี่สี่แฉก อันนี้น้องก็จะทำมาหัวสั้นลงมาอีกนิดนึง ให้มันเป็นสี่แฉกเหมือนกันนะครับ อ่า ส่วน นัดที่สาม อันนี้น้องก็จะใส่ของ อันนั้นนะครับ ตับกระสุน อ่า ตับกระสุนของ เอ็ม สิบหก นะครับ ให้มันดูง่ายนะครับ เวลาเราจับ ให้มันกระทัดรัด อ่า คณะที่สามก็จะทำเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ อ่า ซึ่งในต่างประเทศเราก็เห็นนะครับ ลูกที่เขาทำหัวแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้น้องก็ใช้กระสุนซ้อมนะครับ นี่คือกระสุนซ้อม แล้วถัดมาลูกที่สี่ก็คือกระสุนจริงนะครับ ลูกที่สี่กระสุนจริง อ่า แต่ตรงกลางนี่ใส่แท่ง เหล็กกล้านะครับ อ่า ทั้งแท่งเหล็กกล้าหรือว่าสเตนคาร์บาย เอาไว้เวลาให้มันส่งไปนะครับ เราใช้ความเร็วของลูกกระสุน เอฟ เอ็ม เจ นะครับอ่า Full Metal Jacket อ่า แล้วก็ใส่เหล็กกล้าเข้าไปนะครับให้ความเร็วตรงนี้ให้ความเร็วมันส่งไปนะครับอพอกระทบเป้าหมายให้เหล็กกล้าตัวนี้มันส่งไปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าลูกที่สองก็จะเป็นของ เอส บี นะครับ Serial and Ballot อ่าอันนี้ก็ใส่ฝังเหมือนกันนะครับอ่าฝังเหล็กกล้าไว้เหมือนกัน อันนี้นัดที่หก นัดที่หกก็จะทำเป็น เป็นกระสุนหัวรูเหมือนกันนะครับกระสุนหัวรูแต่จะทำเป็นเกลียวเหมือนสับปะรด อืม ที่เป็นกระสุนหัวรูนะครับนัดที่หก ตรงกลางก็จะเจาะให้มันเป็นรูปลายดอกไม้นะครับ อืมเวลากระทบเป้าหมายมันจะได้บานออกนะครับอ่า ทีนี้ส่วนนัดที่เจ็ด นัดที่เจ็ดก็เป็นของ เอส บี เหมือนกันนะครับอ่าแต่นี่คือเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างของที่เรา D ดี ไอ วาย ครับอ่า modify หรือว่า ของที่มาจากโรงงานมาจากโรงงานก็จะมีนี่นะครับอ่านัดที่เจ็ดก็จะเป็นลูก เอส บี นะครับอ่าหัวเขาก็จะเจาะไว้ลึกนะครับอ่า ทางโรงงานเขาก็จะคว้านคว้านไปลึก คว้านไปลึกพอสมควรนะครับนี่นัดนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้กล้องมันจับให้พี่ๆดูนะครับอ่า มันจะเจาะลงไปลึกเจาะลงไปประมาณนี้นะครับ มันอมลงไปประมาณนี้ ทีนี้นัดนี้ก็จะเป็นกระสุนของซิกนะครับอ่านี่ก็กระสุนหัวรูเหมือนกันนะครับ อ่าเขาก็จะเจาะแต่ว่าคว้านนิดเดียวแต่เขาก็จะทำแฉกมาให้นะครับ อ่าตรงกลางก็จะเป็นรูปดาว ในส่วนตรงรูตรงกลางก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์รูปดาวนะครับอ่าตรงนี้ ทีนี้นัดที่เก้า นัดที่เก้าก็จะเป็นของบูเลตนะครับอ่าอันนี้ปอกก็จะเป็นของ สองชั้นนะครับอ่าของเชลช็อค อ่าปอกก็จะเป็น เคลือบนิกเกิลหรือว่าโลหะสองชั้นนะครับอ่าเขาจะต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นกระสุนหัวรูเหมือนกันอ่า กระสุน เจ เอช พี นะครับอ่านี่เขาก็จะปาดเป็นแฉกแฉกมาให้หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกแฉกนะครับอ่าเขาปาดมาให้หกแฉก เราสามารถนับดูได้ แต่เขาเจาะลงประมาณนี้นะครับเจาะไม่ลึกเจาะแค่ตื้นๆนิดเดียวบางทีเรายิงกระทบเป้าหมายแบบนี้ผมเอาไปทดสอบ บางทีมันก็ไม่ค่อยบานนะครับ อ่าบางทีมันก็บานไม่เต็มที่ แต่ถ้าเรา ทดสอบใส่กับเจลหรือแท่งเจลาตินอะไรแบบนี้มันก็จะบานนะครับบานเห็นได้ชัด ส่วนเป็นกระสุนนัดสุดท้ายนะครับนัดที่สิบ กระสุนนัดที่สิบนี่ของเป็นบูเลตนะครับอ่าของบูเลตเหมือนกัน ปลอก นิกเกิลนะครับอ่าเขาจะเคลือบมาสีก็จะเหมือนสแตนเลสเรา อ่าตรงกลางก็จะเจาะรูแล้วก็ กันตรงนี้นะครับปาดเป็นหกแฉกเหมือนกันแต่เป็นแฉกเล็กๆอ่า อันนี้จะเป็นแฉกเล็กๆ แต่น้องจะให้กล้องมันจับให้ดูก่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเห็นได้ชัดนะครับไอ้หกแฉกนี่ตัวนี้คือปาดนิดเดียว อ่าอันนี้เป็นลูกกระสุนในบ้านเรานะครับ ก็ใช้ดีนะครับใช้ดี อ่านี่แหละก็ลูกกระสุนที่น้องติดปืนนะครับอืมใช้ใน ซี แซด นะครับใช้ใน ซี แซด ซี แซด Shadow Line นะครับนี่ติดปืนแล้วก็สลับเราใส่สลับกันก็ได้นะครับเวลาใส่กระสุนเราใส่หัวรูแล้วก็เป็นหัวบอลแล้วก็หัวรูนะครับเวลาเราใส่ก็สลับกัน แต่ถ้าใครอยากใส่หัวบอลล้วนก็ได้นะครับอ่าหัวบอลล้วนเราก็ยิงอากาศแบบ ให้มันทะลุทะลวงนะครับอ่าทะลุทะลวงคือเป้าหมาย เวลายิงจากประตูรถฝั่งนี้มันก็สามารถทะลุทะลวงได้ เราสามารถยิงผ่านกระจกอะไรก็ได้นะครับกระจกรถ อ่าแต่ในส่วนของ ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้น้องก็จะเจาะแบบธรรมดา อันนี้เจาะเจาะเจาะแบบธรรมดานะครับอันนี้ไม่ไม่แหวกอ่าอันนี้ไม่ทำแฉก อันนี้เจาะเข้าไปก็ให้เหลือเจาะประมาณนี้นะครับความลึกก็ประมาณนี้ อ่าเพราะว่าเกลียว ในส่วนของเกลียวนะครับเกลียวมันจะรีดก็ตรงนี้นะครับมันไม่ได้รีดตรงหัวมันนะครับเวลาเรายิงไป เกลียวปืนมันก็จะรีดตรงในส่วนนี้อ่าในส่วนตรงที่ปอกปอกเราอมไว้นี่นะครับอ่า เพราะว่ามีบางท่านนะครับอ่าบางท่านก็มาถามว่าอาจารย์ครับมัน มีผลต่อการยิงไหมครับอ่ามีผลต่อเกลียวอะไรไหมมันไม่มีนะครับเพราะว่าได้ทำการทดสอบแล้วมีคลิปทดสอบอยู่เดี๋ยวถ้าน้อง ลาพักเดี๋ยวน้องไปทำคลิปให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวยิงทดสอบให้ดู อันนี้ก็มารีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่า กระสุนเราก็สามารถ นั้นได้นะครับอ่า อันนี้คือกรณีศึกษาเป็นวิทยาทานนะครับให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ช่องอาจารย์หนูซีแซดได้ดูนะครับอ่า อันนี้ก็มาทำให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูดู ลูกนอกนี่ก็ใช้ดีนะครับอ่าเอาไว้ติดปืนแต่ อันนั้นเขาก็จะแรงนิดนึง คะแนนก็จะแรงนิดนึงนะครับ อืมแต่ถ้าเป็นลูกกระสุนบ้านเราธรรมดาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบกว่านะครับสิบเจ็ด สิบแปดแต่ถ้าเป็นลูก เอส บี ก็อยู่ที่ สองพัน อัพ อ่าเดี๋ยว คลิปนี้น้องก็มา พูดให้พี่พี เอฟ ซี ฟังแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าน้องจะมาทำการรีวิวของเจ้าซิกอ่าเจ้าซิก พี สามหกห้า นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำให้ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับในการที่ขึ้นลำมือเดียวได้ไหมอะไรยังไงจะมาตอบนะครับตอบในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ความรู้นะครับวิทยาทานเกี่ยวกับกระสุนอ่าไม่ว่าจะเป็นกระสุนบ้านเรากระสุนซ้อมบ้านเรากระสุนลูกนอกนะครับอ่า ทีนี้ ในการที่ผมใช้นะครับลูกกระสุนที่เรา ขึ้นลำเวลาเราจะเคลียร์ลูกออกมันชอบมีปัญหามันชอบมีปัญหา อ่ากระสุนสองชั้นแบบนี้นะครับแบบตัวนี้ เวลาเราบรรจุเข้าไปเวลาเราจะเคลียร์ลูกออกนะครับ เวลาเราจะเคลียร์ลูกออกมันติดตรงนี้นะครับ มันจะติด แต่ถ้าเป็นพวกก๊อกนี่ไม่มีปัญหานะครับอ่าก๊อกนี่ดีมาก ก๊อกนี่เขาออกแบบลำกล้องมาได้ดีเคี้ยวทุกนัดนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนผมแบบนี้บางทีถ้ายิงของลูกกระสุนที่มันเป็นของ ทบนะครับอ่าหรือว่าทบหรือว่ากรมสรรพาวุธให้มามันจะติดนะครับมันยิงได้ประมาณสี่ห้านัดแล้วก็ติด อ่ามันจะเข้าไม่สุดนะครับอ่า ปืนมันจะเข้าไม่สุด มันจะเข้ามานิดเดียวเราก็ต้องใช้มือตบลงไปนะครับพอเวลาเราตบมากๆเรากลัวขอเกี่ยวปอกขอเกี่ยวปอกตรงนี้มันจะหักอ่า เวลาเราซื้อลูกกระสุนให้เราตรวจดูก่อนนะครับเช็คดูถ้าจะให้ชัวร์ก่อนแข่งก่อนอะไรก่อนที่ใช้งานจริงๆเราถอดปืนออกมา เราถอดปืนออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาลูกกระสุนหยอดดูนะครับหยอดดูถ้าลูกไหนเข้าเราก็คัดออกคัดใส่กล่องไว้ เราเอาไว้ใช้งานนะครับมันจะได้ชัวร์ แต่ถ้าลูกกระสุนเราเห็นของเพื่อนแบบนี้เราเห็นของเพื่อนทำไมมึงใช้รุ่นนี้วะทำไมมึงใช้รุ่นแบบสองชั้นทำไมของกูใช้รุ่นธรรมดาเนี่ยวะเออเวลายิงก็บางทีมันมีปัญหาอ่าเราต้องดูปืนเราด้วยนะครับอ่าดูปืนเราด้วย บางทีปืนมันก็เลือกลูกอ่า เราจะบอกว่า มันเคี้ยวทุกลูกนะครับอ่าเรายังไม่เจออ่าถ้าวันไหนเราเจอเราจะรู้นะครับว่ายี่ห้อไหนมันเป็นยังไง อ่าแต่โดยส่วนรวมนะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับแต่เราต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับ เดี๋ยวคลิป อี พี ต่อไปเดี๋ยวน้องจะ ทำเกี่ยวกับปืนซิกนะครับให้ดูนะครับซิก พี สามหกห้า ซิก พี สามหกห้า กระบอกนี้นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับพกได้สามร้อยหกสิบห้าวัน โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ